สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ dungeon Nightmare Clock Tower นะครับชั้น สาม ครับ โดยวันนี้ก็จะมารีวิวตัวการ์ดนะครับการ์ดบอสเปียโนนะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อ ตัว Jitterbug นะครับนี่ครับการ์ดใบนี้ครับ ซึ่งคุณสมบัติของมันก็คือลดพลังโจมตีทางกายภาพและทางเวทที่ได้รับจากศัตรูธาตุ neutral นะครับหรือว่าพวกไร้ธาตุ ลง สิบเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็บวก max เลือดเรา ห้าร้อย นะครับ โดยมันจะเป็นการ์ดชุด combo ครับ ซึ่งถ้าเราสวมใส่กับตัวการ์ดจาก มอนจากดันเปียโนนะครับ ตัว Singing อ่านว่าอะไรครับ Singing Pere นะครับ และ Playing Pere นะครับ ก็จะทำให้เมื่อเราโจมตีทางกายภาพหรือทางเวทเนี่ยครับ มีโอกาสที่จะแปลงร่างเป็น ตัวบอสนะครับ เป็นเวลา หก วินาที แล้วก็เมื่อเราเปลี่ยนร่างเนี่ย เราจะฟื้นฟูเลือด สองพัน หน่วยนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพต่อศัตรูธาตุ neutral สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเราจะใช้เก็บเลเวลในดันใน Nightmare Clock Tower นะครับ โดยนี่ครับการ์ด combo ของมันก็คือตัวการ์ดที่ผมได้รีวิวไปในคลิปก่อนนะครับ ตัวตัวนี้ก็จะเพิ่ม ตัวนี้ก็จะเพิ่มพลังโจมตีต่อธาตุ neutral อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ถ้าใส่คู่กับอีกตัวนึงเนี่ย Sinking เนี่ย ก็จะเพิ่ม Metallic Sound Damage ของ Skill Metallic Sound อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนตัว Sinking เนี่ย ก็จะเพิ่ม Damage ของ Skill Reverberation อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย มันจะเพิ่ม ถ้าตอนมันแปลงร่างเนี่ย มันจะเพิ่ม damage ต่อศัตรูธาตุ neutral เนี่ย สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ผมใส่กับตัวหมวก Engineering Cap นะครับ หมวกวิศวะ ดูไม่เหมือนหมวกวิศวะเท่าไหร่นะครับ ก็จะ คุณสมบัติของหมวกนี้ก็คือจะเพิ่ม เอ ที เค เนี่ย สิบ หน่วยทุก สอง การอัปเกรดนะครับ แล้วก็ถ้าเราอัปเกรดตั้งแต่ขั้น เจ็ด ขึ้นไปเนี่ย มันจะลดพลังโจมตีทางเวท และก็กายภาพจากมอน formless นะครับ หรือพวกมอนที่ไร้รูปร่างเนี่ย ลง ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าบวก เก้า ขึ้นไปเนี่ย จะเพิ่มพลังโจมตีทั้งทางเวทและทางกายภาพต่อ formless อีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ เหมาะสำหรับฟาร์ม เอ็น ซี ที นั่นเองนะครับ แล้วก็ใน map อื่นๆด้วยนะครับ ทีนี้ ยิ่งถ้าเราได้ตีบวก สิบเอ็ด ขึ้นไปเนี่ย มันจะบวก Magic Attack อีก ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอ ที เค อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ตัวหมวกนี้ เพราะว่า ในด้านหลังๆเนี่ยก็จะมีพวก formless เยอะนะครับ อย่าง Bifrost หรือว่า เอ็น ซี ที อะไรเงี้ยครับ ก็จะช่วยให้เราเพิ่ม damage ได้ค่อนข้างเยอะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะเพิ่ม damage ได้เยอะขนาดไหนนะครับ อันนี้ถ้า damage ปกติของผมเนี่ย อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ น้ำหนักเกินครับ ประมาณ เก้าพัน ครับ เก้าพันห้าร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันติดถี่หรือเปล่านะครับ ซึ่งจากที่ที่ test ดูนะครับ ติดแปลงร่างค่อนข้างถี่นะครับ เนี่ยครับแปลงร่างแล้วครับ แล้วก็ damage ก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ จากแต่เดิม ก็คือ max damage ของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ครับตอนนี้ในการลง skill Severe Rainstorm ครับ ถ้าไม่แปลงเนี่ยมันจะลงเนี่ยประมาณ สองหมื่น ครับ ก็คือเพิ่มขึ้นประมาณเกือบ สอง เท่านะครับ ตัว damage ก็จะทำให้เราเนี่ยฆ่ามอนใน Nightmare Clock Tower ได้ง่ายขึ้นนะครับ แปลงร่างอีกแล้วครับ ก็จะเห็นว่ามันแปลงร่างถี่มากนะครับ น่าจะทุกรอบมั้งครับที่เราใช้ skill Severe Rainstorm นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้าง work เลยทีเดียวสำหรับการ์ดใบนี้นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับการเอามาใช้เก็บเลเวลใน dungeon Nightmare Clock Tower ค่อนข้างมากนะครับ อันนี้เจอเพื่อนผู้เล่นที่มาเก็บเลเวลนะครับ เขาตกใจนึกว่าเป็นบอส <laughs> ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเราใส่การ์ดใบนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าใช้ Severe Rainstorm แค่เลเวลสามก็พอนะครับ สองรอบมอนก็ตายแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ถึงเลเวลห้านะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ skill Severe Rainstorm ได้บ่อยขึ้นนะครับ เพราะว่าตัว skill Severe Rainstorm เนี่ย cooldown แต่ละเลเวลมันจะไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดข้อมูลของ skill Severe Rainstorm ให้ดูนะครับ ขอหยุดก่อนนะครับอ่ะนี่ครับ skill Severe Rainstorm นะครับ ก็ที่เลเวลหนึ่งเนี่ยจะมี cooldown อยู่ ห้า วิครับ ส่วนที่เลเวลห้าเนี่ยจะมี cooldown อยู่ เจ็ด วิ ทีนี้เนี่ยถ้าเราใส่ตัวธนู Bow of Rainstorm นะครับ มันจะลด cooldown ไป สอง วิทุกทุกเลเวลนะครับ เพราะนั้นเนี่ยที่เลเวลสามมันจะเหลือ cooldown แค่ สี่ วิเห็นไหมครับ ซึ่งตัว skill เนี่ยระยะทำงานมันจะ สาม วินาทีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านี้เหลือ สี่ วิถูกไหมครับ แล้วก็ทำงาน สาม วินาที เพราะฉะนั้นจะมี gap อยู่แค่ หนึ่ง วินาทีครับ ซึ่งเราก็แทบจะใช้ skill ได้ต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราใช้ที่เลเวลสามนะครับ อืมเราก็จะใช้ เอส พี ลดลง ยี่สิบ หน่วยนะครับ ซึ่งผมว่าถ้าเรา damage เหลือๆแล้วเนี่ย ใช้ที่เลเวลสามก็จะ work กว่า เพราะว่าเราจะลง skill ได้ต่อเนื่องกว่าที่เลเวลห้านะครับ เพราะไม่งั้นเราจะต้องรออีกอ่าสี่วินาทีครับ รอ cooldown เอ้ย รออีกสองวิครับ รอ cooldown มันหมด ก็เลยการที่เรามีการ์ดใบนี้เข้ามานะครับทำให้เราสามารถฟาร์มโดยใช้ skill Severe เลเวลสามได้นะครับโดยส่วนตัวนะครับสำหรับผมค่อนข้างดีเลยทีเดียว ซึ่งการ์ดใบนี้ก็ drop ได้จากดัน Jitterbug นะครับ ก็มีขายอยู่มาเรื่อยๆนะครับในตลาด ตอนนี้ใบราคาละประมาณน่าจะ สองพัน บาทนะครับ ถ้าในเกมเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจราคาค่อนข้างอ่า vary นะครับ ถ้าโชคดีก็จะสามารถหาซื้อในราคาถูกได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจำกัดครับ โดยมันต้องใส่เป็นการ์ดเซตใช่ไหมครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยประดับเนี่ยมันตอนนี้มีอยู่แค่ สอง ชิ้นที่ใส่เข้าเซตได้นะครับ ก็เลยทำให้บางอาชีพไม่เหมาะกับบางอาชีพนะครับ อย่างเช่น Ranger ที่จำเป็นต้อง ถ้าบางคนยังใส่เซต White Wing อยู่นะครับ ก็จะไม่สามารถใช้เซตนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใคร เล่นเป็นสายหมาหรือสาย cri แล้วนะครับ ก็อาจจะใส่เซตนี้ได้นะครับ แต่ก็ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง อาชีพ Ranger เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Ash ก็น่าจะใส่ได้มั้งครับ อืม ที่ผมเห็นแต่ผมเห็นส่วนใหญ่จะเป็น Ranger นะครับ ที่ใส่ การนี้ฟาร์มในดันนี้นะครับ ก็อาจจะต้องลองเอาไป test ดูนะครับ ว่ามันเหมาะกับอาชีพเราหรือเปล่านะครับ แต่ว่าสำหรับ skill เอ้ยสำหรับอาชีพ Minstrel หรือว่า Wanderer เนี่ยผมว่าค่อนข้างเหมาะ เลยทีเดียวนะครับสำหรับในช่วงเลเวลท้ายๆที่ต้องมาฟาร์มที่ใน Nightmare Clock Tower นะครับ เพราะว่ามัน boost damage ให้เราเนี่ยได้เยอะเยอะมากครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยปิดมอนได้เร็วขึ้นครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวตัวการ์ด Jitterbug นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆ ก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ